สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกันกับคนเมืองศรีทางช่องยูทูบไทสีเกด ชาแนล มาฮอดจอดถึงในเวลาประมาณบ่ายโมงแก่ๆ มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ในหัวข้อที่ว่าอุ๋งอิ๋งซอฟต์พาวเวอร์ เป็นสโลแกนใหม่ ที่ทางหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะนำมาใช้ปีนี้เฉกเช่นเดียวกัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงซอฟต์พาวเวอร์ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่ง ที่เฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีกระแสโด่งดัง ที่ว่ามีคนสนใจมากมาย นั่นละพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มื้อนี้ผู้ใดได้ติดตามเบิ่งข่าวคราวอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ลำเพลินออฟฟิเชียล หรือทีมงานหลังบ้าน ที่พากันได้ติดตามมานี่ สมพอบ่ครับว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ ที่นำมวลมหาประชาชนนี่นะ นำมวลชนจากทั่วทุกสารทิศก็ว่าได้ มาโฮมมาตุ้มกันที่บ้านได้ อย่างมื้อนี้มีแฟนคลับ FC เดินทางมาหลายคันรถ ฮ้ายกว่ามาเอางานบุญครับ ฮ้ายกว่ามางานบุญก็บ่ปาน มีทั้งลูกเล็กเด็กน้อย มีทั้งผู้สูงอายุวัยกลางคน คนแก่คนเฒ่านี่ ส่วนหลายเว้าจากับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ชม ยกย่อง เว้ากับลูกกับหลาน ให้เอาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นตัวอย่าง ใหญ่ขึ้นมา มาสมัครกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ อยากจะร้องเพลง อยากจะเก่ง มาหาเอื้อยได้ ขอให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งดังไปดนๆ ดังไปนานๆ หลายคนเฝ้าถาม อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจะออกรายการทีวีอีกตอนไหน วันที่ 20 ก็เป็นคิวงานของตี 10 เนาะพี่น้อง ที่สิออกอากาศ และวันที่ 15 ก็เป็นหมอลำไอดอล มีคิวไว้แล้วครับ กะยังมีอีกหลากหลายรายการ ที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำพ่อแม่แฟนคลับ FC ที่นำไปบ้านไปถาม ด้วยความสนใจ แม่สิตั้งใจเบิ่ง มันออกอากาศเวลาใด สิถ่าเบิ่ง ถ่าชม คนที่อย่างอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ได้ยินคำเว้าคำจาจากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผู้หลักผู้ใหญ่ ปู่ย่าตายายที่เข้ามาเบิ่งมาแยงมาชื่นมาชมนี่ ใจฟูครับ เพียงแค่ได้ยินคำอวยพรว่าขอให้ดังไปนานๆ รักษามาตรฐานแบบนี้ น่าฮักแบบนี้ ไปด้นๆ เด้อล่ะเด้อ ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปนานๆ พร้อมบอกลูกบอกหลานที่มานำนี่เอาเป็นตัวอย่างนี่ นี่เรียกว่าเป็นหมอลำ เป็นศิลปิน ซอฟต์พาวเวอร์แห่งยุคของวงการหมอลำ เป็นที่น่าชื่นชอบ เป็นที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง กระแสมาแรง เป็นที่นิยมชมชอบ เป็นผู้ที่สร้างวัฒนธรรมใหม่ๆ ให้เกิดขึ้น กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เฮ็ดให้สื่อต่างๆ รายการทีวีต่างๆ ให้ความสนใจ มีมากมายหลายศิลปิน อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะโด่ง อยากจะเด่น อยากจะดัง คือจั่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แต่มันทำไม่ได้ วาสนาของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ เว้าก็คือว่าแล้ว วาสนาบุญบารมีของคนมันสั่งสมมาไม่เท่ากัน บางคนมีฝีมือ มีหน้าตาเป็นอาวุธ มีเสียงเป็นอาวุธ มีแชมป์เป็นอาวุธ การันตี แต่ไม่ได้การันตีที่จะดัง ดังอยู่ในระดับหนึ่ง ไม่ถึงขนาดกับซอฟต์พาวเวอร์ คือจั่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง หาได้ยาก หนึ่งในล้าน ที่สิมีคนหรือศิลปินจะดังเหมือนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ตุ้มที่โฮมเอามิตรหมอแคนแฟนหมอลำ หลากหลายรุ่น แฟนคลับ FC มีทุกสถานะ บ่ว่าจะเป็นข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน ชาวไร่ชาวนา ช่างก่อสร้าง คือมีแทบทุกสาขาอาชีพ มาเป็นแฟนคลับ FC อีหล่าน้อย นั่นล่ะครับ อุ๋งอิ๋งจึงเป็นศิลปินซอฟต์พาวเวอร์แห่งวงการหมอลำแห่งยุค สิ่งที่หลายคนแนม สิ่งที่หลายคนเบิ่ง สิ่งที่หลายคนสนใจ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของวงการหมอลำโดยแท้ EP นี้ฝากต้อนอุ๋งอิ๋งซอฟต์พาวเวอร์ไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง ช่องยูทูบไทสีเกด ชาแนล พ้อกัน EP หน้า สบายดีครับผม